ครับ สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ชยุทธ ฝูงทองเจริญนะครับ เป็นแพทย์ที่ Classcare Clinic ครับ จบพบนะ แพทยศาสตร์บัณฑิตจากธรรมศาสตร์ ตั้งแต่ปี ห้าสอง ฮะ อายุเยอะนิดนึง <laughs> ประมาณ สิบห้า ปีแล้วนะครับ ก็อยู่ในวงการต้องบอกว่าวงการ aesthetic นะฮะ ทำพวกปรับรูปหน้า โบท็อกฟิลเลอร์ ใช้เครื่องเลเซอร์ เครื่องต่างๆนะครับ แล้วก็อยู่ในแวดวงของการทำศัลยกรรมบนใบหน้าเนี่ย โดยเฉพาะการทำตาสองชั้นนะฮะ ทำมาเท่าที่จำได้น่าจะประมาณ สิบถึงสิบสอง ปีนะครับ ก็เคสที่ทำมาน่าจะเกิน หมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น เคสได้ ก็ถามว่าสวยทุกเคสไหม ช่วงแรกๆอาจจะยังไม่ได้ถูกใจทุกเคส แต่หลังๆด้วยประสบการณ์ที่ผ่านมา ก็เริ่มเจอเคสที่หลากหลายนะครับ กายวิภาคของแต่ละเคสที่หลากหลาย ก็สามารถ adapt แล้วก็มาประยุกต์ใช้เนี่ยทำให้เคส result ออกมาได้ดีขึ้นครับ สำหรับสไตล์การการผ่าตัดของของตัวผมเองเนี่ยส่วนใหญ่อย่างที่บอกจะเน้นค่อนข้างดูธรรมชาตินะครับ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ที่บอกว่าชอบชอบสายหวานๆชอบแบบตาดูกลมโตขึ้นนะครับ โดยชั้นไม่ได้หนาจนเกินไปเนี่ยอันนี้จะเป็นสไตล์ที่ที่ผมถนัดนะครับ แล้วก็ตอบโจทย์กับณปัจจุบันที่เทรนด์เริ่มเปลี่ยนนะไม่ได้ต้องการแบบโอ้โหสายฝอชั้นหนาจนเกินไปหรือว่าเป็นตาหอยแครงแบบนั้นเนาะก็เคสที่มาส่วนใหญ่ผมจะทำล้อไปกับแนวธรรมชาตินะครับสูงกว่าธรรมชาติอาจจะสัก หนึ่งถึงสอง มิลลิเมตรมันจะเหมือนเราติดสติกเกอร์ขึ้นไปนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งผมจะทำกระชับกล้ามเนื้อตาหรือตรงส่วนเขาเรียกว่า levator ขึ้นไปนิดนึงทำให้ตาดำดูเปิดโตขึ้นนะครับมันก็จะคล้ายๆเราใส่ big eye แล้วตาก็จะดูหวานขึ้นครับ นอกจากงานศัลยกรรมตานะฮะ ต้องบอกว่าณปัจจุบันงานหลักๆของผมเนี่ยมีมีหลาย part นะเป็นทั้งคุณหมอเป็นทั้งคุณคุณพ่อ <laughs> เป็นทั้งนักลงทุนนะครับทำหลายๆอย่างเนาะต้องบอกว่าถ้าสังเกตคือตัวผมเนี่ยบางวันก็จะเน้นทำทำแต่ตานะผ่าตาค่อนข้างเยอะนะครับเดือนหนึ่งต้องมีประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย เคสนะฮะขั้นต่ำแล้วก็เวลาอื่นก็จะมีมีงานงานปรับรูปหน้าซึ่งซึ่งเดิมเนี่ยผมก็ถนัดอยู่แล้วนะพวกงานฉีดพวกโบท็อกฟิลเลอร์ฉีดพวกเรียก biostimulator นะครับหรือแม้แต่การใช้พวกเลเซอร์หรือเครื่องมือต่างๆในการยกกระชับปรับรูปใบหน้านะครับอีกงานหนึ่งที่ที่ผมทำเยอะถ้าถ้า search ชื่อผมก็อาจจะเจอเป็นเรื่องของของ Men Health Consultant นะพอดีอีก part หนึ่งแต่อันนั้นจะคนไข้จะเป็นต่างชาติเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะเน้นเป็นการดูแลสุขภาพเพศชายนะครับนอกเหนือจากงานแพทย์แล้วส่วนใหญ่ผมไปไปเป็นแนวนักลงทุนแล้วฮะไปเป็นลงทุนในด้านอสังหาในด้านสตาร์ทอัพอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่าถ้าคนไข้ happy ผมก็ happy อ่าต้องบอกอย่างนี้ก็ต้องบอกว่าดีใจนะครับถ้าถ้ามี feedback ในเชิงบวกว่าเอ้ยเราช่วยให้อ่าคนไข้ดูมีเสน่ห์ขึ้นนะครับคุณภาพชีวิตดีขึ้นนะหรือว่าแม้แต่ว่ามีคนทักว่าเฮ้ยดูสวยขึ้นดูดูแบบทำออกมาแล้วแนะนำบอกต่ออันนี้ผมรู้สึกว่าประทับใจแล้วก็รู้สึกว่าเป็นคุณค่าที่ช่วยให้เรามีกำลังใจในการทำงานได้ดีขึ้นครับ ณณปัจจุบันคลินิกศัลยกรรมมีเยอะเนาะทีนี้ต้องบอกว่างานศัลยกรรมผมบอกว่าไม่ได้บอกว่าให้รีบทำนะฮะให้หาข้อมูลให้ดีๆก่อนนะหาข้อมูลให้ละเอียดนะครับดูจากรีวิวก็แล้วแต่หรือว่าลองมาปรึกษาก่อนยังไม่ต้องตัดสินใจทำก็ได้อะไรเงี้ยครับลองดูจากรีวิวลองดูว่ามีแบบที่มันเข้ากับตาเราไหมอะไรอย่างเงี้ยฮะคือเนื่องจากว่างานศัลยกรรมเป็นงานของดวงตาเนาะเป็นงานที่ตัดตัดแล้วเอาออกเลยเนาะหนังตาไขมันเพราะฉะนั้นเป็นไปได้ต้องแก้ถามว่าแก้ได้ไหมแก้ได้แต่เป็นไปได้ไม่ค่อยอยากให้มีการแก้ไขเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นผมอยากให้ให้เราทำการบ้านให้หนักนะครับงานศัลยกรรมทุกประเภทนะพยายามหาข้อมูลทั้งทั้งเรื่องศัลยกรรมแบบไหนเหมาะกับตัวเรานะครับแพทย์หรือคลินิกที่ไหนที่เหมาะกับตัวเรานะครับถ้าคิดว่ามันตอบโจทย์ลักษณะตาแบบนี้แพทย์แบบนี้อ่าคลินิกให้การดูแลแบบนี้ตอบโจทย์เราถึงตัดสินใจทำครับ เอ่อการทำตาถือเป็นการศัลยกรรมเล็กนะเป็นผ่าตัดเล็กเพราะฉะนั้นการเตรียมตัวจริงๆต้องบอกว่าเน้นเตรียมใจมากกว่าการเตรียมตัว เหมือนเตรียมความพร้อมที่จะที่จะทำศัลยกรรมนะครับอาจจะมีเจ็บในบางขั้นตอนเช่นการฉีดยาชาอะไรประมาณนี้นะครับถามว่าน่ากลัวไหมเออสำหรับคนไข้มุมมองอาจจะน่ากลัวมันถามว่าผมไปทำฟันผมกลัวไหมผมกลัว เพราะเราไม่ใช่หมอฟันเนาะแต่ว่าจากประสบการณ์ที่เราทำต้องบอกว่าผมใช้เวลาในการทำต่อเคสเนี่ยประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีแล้วก็ค่อนก็ถือว่าค่อนข้างเร็วเพราะฉะนั้นในมุมมองผมผมจะบอกว่าไม่น่ากลัวแต่ถ้ามุมมองคนไข้ผมคิดว่าถ้าเป็นครั้งแรกในการทำศัลยกรรมอาจจะรู้สึกกลัวนิดนึงแต่ถ้าเคยทำศัลยกรรมประเภทอื่นมาแล้วก็ไม่น่ากลัวครับตัวห้องผ่าตัดส่วนใหญ่ก็ไม่มีอะไรครับเป็นห้องโล่งๆเนาะมีไฟมีเสียงเครื่องจี้ดังมีอะไรอย่างเงี้ยครับนิดๆหน่อยๆนะครับไม่ได้น่ากลัวครับอยู่ที่อย่างที่บอกคือเราก็เปิดเพลงให้ฟังด้วยเนาะเออขณะผ่าตัดแต่แต่ผมไม่ร้องเพลง <laughs> เพราะฉะนั้น คนไข้อาจจะรู้สึกผ่อนคลายบ้างนะครับขณะผ่าตัดเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดครับนะแล้วก็อยู่ที่การเตรียมใจมากกว่าถ้าเราคิดว่าเราเราเตรียมพร้อมละอ่ะโอเคก็ก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับอีกอันนึงที่ที่อาจจะต้องเตรียมในกรณีที่ถ้าคนไข้มีโรคประจำตัวนะครับหรือว่ากินยาบางอย่างที่มีผลต่อที่ทำให้เลือดมันหยุดยากอาจจะส่งมาปรึกษาก่อนนะครับเช่นอาจจะต้องมีการหยุดยาบางตัวล่วงหน้าก่อนผ่าตัดสักสามวันห้าวันเจ็ดวันแล้วแต่ครับ